โอ๊ย ผิวโทรมสุดๆ จบเลยสายปาร์ตี้แบบเรา
เพื่อนๆคะเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมคะว่าดาวเป็นสายปาร์ตี้ออกทุกคืน แล้วทำไงช่วงนี้ออกทุกคืนทำไงคะโทรมสิคะแต่ว่าเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าดาวอ่ะมีตัวช่วยดีๆค่ะแอบเดี๋ยวเดี๋ยวนึงหาก่อน นี่เลยค่ะ Siree Daily Jelly Collagen นะคะนี่เลยค่ะตัวช่วยใหม่ของดาวนะคะเพราะว่าสารสกัดของเขานะคะจากธรรมชาติล้วนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกช่วยให้ผิวชุ่มชื้นต่อต้านอนุมูลอิสระสารสกัดจากทับทิมที่ขึ้นชื่อนะคะว่าเป็นอัญมณีแห่งธรรมชาติสารสกัดจากบลูเบอร์รี่และวิตามินซีซึ่งสองตัวนี้นะคะก็จะช่วยเสริมให้คอลลาเจนมีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น ตอนที่ดาวทานอ่ะเนี่ยตอนก็คือน่าจะเข้าเดือนที่สามแล้วมั้งที่ดาวทานก็คือเอาจริงๆอ่ะตั้งแต่เดือนแรกอ่ะผิวก็ผิวดาวก็ดูแบบลื่นสวยแล้วเลยกินต่อเนื่องใช่ไหมคะ และรู้ป่ะคะเพื่อนๆดาวนะคะนี่ พกใส่กระเป๋าติดไปด้วยทุกที่เพราะอะไรเวลาที่เรามีปาร์ตี้หรือว่าเราไปไหนเราก็แค่หยิบขึ้นมานะคะฉีกแล้วก็กินแค่นี้ค่ะง่ายมากๆเพียงในขั้นตอนเดียวสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เป็นสายปาร์ตี้เหมือนดาวนะคะนอนดึก ผิวโทรมต้องจัดเลยนะคะกับตัวนี้ค่ะรับรองว่าเพื่อนๆล่ะคะแล้วก็สาวๆทุกคนจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ โอ๊ยได้เวลาแล้วค่ะนัดเพื่อนๆเอาไว้ ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวดาวขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ Siree Daily Jelly Collagen ค่ะ